วันนี้ลมแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ดูทุเรียนร่วง ฉีกลงมาเป็นพวงเลย เนี่ย ฉีกออกจากกิ่งเลยนะคะเพื่อนๆ เสียดายมากเลยกว่าจะลูกโตเท่านี้ ลมแรงมากค่ะวันนี้ ทุเรียนร่วงออกมาเนี่ยดู หลุดออกจากต้นลงมา โอ้ยเสียดายอ่ะ ต้นนี้ประมาณ2โลกว่า ลูกนี้2โลกว่า ลูกใหญ่มาก ดูนี่ฉีกออกจากกิ่ง จากต้น ลมมันแรงอะค่ะ ฉีกลงมาเลยค่ะ เสียดายมาก เสียดายมากอ่ะ นี่ดูลูกนี้ ลูกสวยด้วย ดู กว่าจะได้ลูกโตเท่านี้ ลมมาวันนี้ หลุดเลย ลูกใหญ่มากเลย อีกเดือนกว่าๆก็จะได้กินแล้วเนี่ย แต่ว่าร่วงซะแล้ว ร่วงซะแล้วอดกินเลย นี่ดูสิ เสียดายเลยเก็บมากองกองไว้นะคะ ไว้ดู แต่ไม่รู้จะเอาไว้ดูทำไม แต่ด้วยความเสียดายค่ะ ดูลูกนี้อ่ะ ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ เจาะดูแล้วไม่มีเนื้อ เจาะดูแล้วไม่มีเนื้อค่ะ เพิ่งจะเริ่มมีเนื้อนิดๆ เนี่ย ลูกใหญ่ ฉีกลงมาเฉย ดู นี่ มันฉีกลงมาเลยค่ะเพื่อนๆ หลุดออกจากกิ่งมาเลย เสียดายมาก เสียดาย นี่ค่ะ แค่วันนี้นะคะ เมื่อคืนกับวันเนี้ย 1 2 3 4 5 6 12 ลูกค่ะ วันนี้ร่วง 12 ลูกค่ะ วันนี้ลมแรงมาก